เอาล่ะทีนี้บอกว่าว่าแกเอาไททันของพวกเราไปซ่อนไว้ที่ไหน ได้งั้นจัดการซะ อืม ย้อนกลับขึ้นมา เอาล่ะทีนี้แกจะบอกได้หรือยังล่ะ มันต้องโดนแบบนี้ ย้อนกลับคืนมา ทีนี้แกจะบอกได้หรือยัง ฮึม งั้นเดี๋ยวผมไปรอข้างนอกแล้วกัน โอเคได้ข้อมูลแล้วก็เผามันทิ้งซะ เท่านี้เราก็ได้ข้อมูลละ เจออะไรบ้างล่ะ จากการสืบหาเนี่ยพบว่าเขาอยู่ที่ฐานทัพ skibidi toilet
ฉันจะฉายภาพเหตุการณ์ให้ดู
เอาละนะ ฮียา ฮ่าฮ่า ล่วงไปอีกหนึ่ง ฉันจะฆ่าพวกแกซะ อืมแต่สปีกเกอร์แมนโดนนี่ซะ นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่เนี่ย อ่า เฮ้อเฮ้อ ฉันไม่ใช้แผนเดิมได้แล้วนี่นะ อ๋ออะไรนะ นั่นอะไรนะ ฉันจะยิงมันซะ อย่ายิงอย่ายิงเขาเป็นพรรคพวกของพวกเราอ่ะ สวัสดีดิวแมนอ๋อว่าไง เออนี่เพื่อนเอาไงต่ออย่าขึ้นมานะไม่งั้นที่นี่ได้ถล่มแน่
เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับภารกิจต่อไปประเภทภารกิจคือกู้ภัย
โอเคฉันพร้อมแล้วไปกันเถอะย่า เอ่อว่าแต่เราจะไปไหนต่อนะ